ครับผม ก็เกลี้ยงภายใน1 ชั่วโมงครับผม1 ชั่วโมงนะ ก็ดายหญ้าเสร็จประมาณ50 ต้นนะครับผม ที่เหลือก็ดายต่อไปครับผม คลิปนี้ก็มาให้ดูเงี้ยความสวยงามของพริกเวลาดายหญ้าเสร็จพรวนดินเสร็จมันก็เป็นยังไง ครับผม สวยงามไหมครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกด subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ดูแค่นี้แหละว่าทำเสร็จแล้วมันก็สวยงามครับผมอลัมตา ครับผม ใครแวะมาแถวราชบุรีก็มานะมาบ้านผมก็มาแวะมาเก็บเลยพริกเพิก ครับผมไม่หวงครับผมไม่หวงครับผมแจกฟรีครับผมแจกฟรี กินฟรีนะแต่มาเก็บไปขายก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ไม่ต้องมีความมานะมาเก็บเอง แต่ถ้าเก็บฟินก็เก็บไปเลยกินทีละ10 เม็ด20 เม็ดทีละกรัม2 กรัมนี่ได้ทุกวันนะครับผมมั่นใจว่าได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็หมาแสนขยันของผมนะครับดูครับนะดู มันไปขุดต้นไม้ขุดต้นพริกครับผม มันไปพรวนดินให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมพรวนแล้วมันก็ยังทะลึ่งไปพรวนอีกครับผมโอ้เจ้าเก้าแต้ม แต้ม ไปพรวนทำไมแต้ม ไม่ต้องไปพรวนเลยพอแล้วมานี่เร็วเลย เร็วเร็ว มานี่นี่โอ้โหหน้าหมาเอ้ย ครับผมครับผมคลิปนี้แค่นี้พอนะครับผม ให้ดูกันไปแค่ เพลินๆเพื่อคิดถึงกันเฉยๆสวัสดีครับ